อยากให้ช่วยพูดถึงการจัดงานสักนิดนึงค่ะที่มาที่ไปอะค่ะ
ก็ขออนุญาตสวัสดีนะครับทุกๆท่านนะครับผมบังอาดุลหมัดบูนะครับเป็นรวมใจ Event Organizer นะครับก็ขออนุญาต กล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่มูลนิธิศูนย์กลางแห่งประเทศไทยในงานฮุจญะติลละห์ทัพคาราวานสินค้าครับผม
พี่ยาค่ะส่วนในคอนเซ็ปต์ปีนี้การจัดงานในที่เราจัดขึ้นมาเนี่ยค่ะตลอดสามวันคอนเซ็ปต์เราวางไว้ว่ายังไงบ้างคะ
ครับ เอ่อคอนเซ็ปต์เราไว้คือเป็นการเอ่อช่วยเหลือเด็กกำพร้านะครับมูลที่อันซอรนะครับ แล้วในงานเนี่ยเราจะมีการออกร้านค้ามากมายหลายทุกเอ่อหลายทุกภูมิภาคเลย แล้วก็เราจะจัดเป็นเอ่อชุดแต่งกายมุสลิมที่เป็นชาวอาระเบียนเลย นะฮะเป็นเป็นการว่าให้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 ผู้คนรู้ว่าเออชุดแต่งกายมุสลิมเนี่ยเป็นแบบไหนแบบไหนแบบไหนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เราจะมีการเอ่อทำบุญร่วมกันนะครับ บริจาคให้กับอ่ามูลที่เด็กกำพร้าครับ ครับผม
ในส่วนของการจัดงานนะคะตั้งแต่วันที่สิบห้าจนถึงวันนี้ค่ะล่าสุด feedback เป็นยังไงบ้างคะ
feedback ตอบรับดีมากครับขออนุญาตเพิ่มเติมในส่วนของวัตถุประสงค์นิดนึงนะครับวัตถุประสงค์หลักจริงๆเนี่ยด้วยเจตนาหรือนิยัตของของของทีมงานเนี่ยก็ก็คือเหมือนที่ทางทางเบยาพูดนะครับ เป็นการหารายได้ให้กับทางมูลนิธิเด็กกำพร้าอันซอสนั่นคือเจตนาหลักเลยที่ที่เราทำขึ้นมาเจตนาที่สองรองลงมาก็คือเรากำลังจะเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการอาหารอิสลามนะครับให้ สู่สากลนะคือความหมายที่ผ่านมาเนี่ยเราโดนบททดสอบจากพระผู้เป็นเจ้าในเรื่องของโควิดเพราะฉะนั้นเราผ่านวิกฤตนี้กันมางั้นผมพยายามที่จะรวบรวมนะครับรวบรวมร้านค้านะครับเพื่อมาออกงานหารายได้กระตุ้นเศรษฐกิจนะจากรากหญ้าจนจนสู่ ประเทศส่งออกนะครับนั่นนั่นนั่นคือเจตเจตนาที่ที่ที่ผมจะทำมานะแล้วก็เรียนให้ทราบว่าอนาคตเราจะมีแบบนี้ต่อต่อไปที่ต่อไปที่เราจะไปทำก็คือที่เอเชียทีคลงหนึ่งเก้าหนึ่งและในเซ็นทรัลนะครับสุดท้ายเราจะทำเป็นมหานครที่เป็นฮาลาลใหญ่ที่กกทสนามกีฬาหัวหมากครับผม
ทำไมถึงได้มีการเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆคะ
วันนี้ตามตามโครงการของเราเนี่ยก็คือฮุจญะติลละห์ความหมายคือทัพสินค้าคาราวานสินค้าเพราะฉะนั้นเราจะมุ่งไปสู่ที่ต่างๆที่ต่างที่ต่างๆเพื่อเป็นการ ขนทัพท่านในสมัยท่านนบีเนี่ยถ้าดูจากนี้ได้เลยนะครับนั่นคือเป็นการกองทัพสินค้าด้วยด้วยอูฐซึ่งสินค้าเนี่ยก็จะอยู่บนหลังอูฐทยอยกันไปเป็นทัพคาราวานเพื่อให้รู้ว่าสินค้ามาแล้วนะครับทุกคนพร้อมที่จะช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันในหมู่เหล่านะครับอิสลามด้วยกันครับผม
อยากให้ช่วยพูดถึงความพิเศษของในวันนี้สักนิดนึงค่ะที่จะมีการแบบว่าเอ่อมีการเดินเสื้อผ้ายังไงคะ
อ๋อเป็นการเดินสภาพการโชว์อ่าเครื่องแต่งกายของชาวอาหรับ ของมุสลิมเรานะครับ ที่แบบอาหรับดั้งเดิมเลยเป็นเป็นเป็นอ่าชุดอาระเบียนเนี่ยประมาณเนี้ยครับนะฮะเป็นการแต่งแต่งกายของผู้ชาย แล้วก็แต่งกายผู้หญิงที่ถูกหลักของอิสลามครับ
ทำไมถึงเลือกทั้งสองหนุ่มมาคะ
นะฮะ <laughs> ก็ เอ่อ ให้พอดีพอดีเอ่อน้องตีกับน้องบอลเนี่ยเขาจะพร้อมที่จะช่วยเหลือมูลนิธิเออหรือว่าเด็กกำพร้าหรือว่าการกุศลอยู่แล้วอะครับ ก็เลยคุยกับน้องกับน้องก็เลยเต็มใจมาช่วยให้อะครับ อ่าฮะ
ตีเคยใส่ไหมคะหรือว่าครั้งนี้ครั้งแรกเลย
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับสำหรับชุดแนวอาราเบียนนะฮะ ก็ใส่สบายดีนะ
อ่าฮะ
เออเพราะว่าปกติผมก็เป็นชาวพุทธคนหนึ่งนะแต่ว่างวดนี้ได้มีโอกาสเออใส่มาในแนวของอาหรับ ก็รู้สึกใส่สบายนะครับ แล้วก็ เออก็ดูดูดูดีเหมือนกันนะเออ
เป็นเป็นอีกแบบหนึ่งนะที่ที่ไม่เคยใส่นะ
ดูแบบเป็นเจ้าชายอาหรับเจ้าชายอาหรับเลย
ใช่ครับ แล้วป๋าเป็นไงฮะป๋าบอยฮะ
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ยานะที่เชิญมาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับก็อย่างที่ท่านทั้งสองได้พูดไปก็คือรายได้เรามีการบริจาค
ครับ
ใช่ฮะใช่ฮะ
ให้ให้บ้านเด็กกำพร้าอันซอสด้วยนะครับ ก็ที่ตีบอก มันแปลกๆนะแต่ว่าก็สบายนะ
ใช่เอ้ยแต่ เข้าอยู่มันสุลต่านเลย
รู้สึกไม่ไม่ไม่ชินเท่าไหร่ครับแต่ก็
เออ
มีเมียสีได้นะ
โอเค
มีเมียสีได้
คุณ ก่อนจะมีเมียสี่คุณคลิปหรือยังครับเนี่ย
มีเมีย มีเมียสีได้
เออ
อ่าโอเคฝากงานในครั้งหน้าเลยค่ะ ถ้าเกิดใครที่อยากจะติดตามสามารถไปติดตามที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ได้ครับที่นี่ครับอินชาอัลลอฮ์รอบหน้าเรามีความตั้งใจที่จะนำทัพสินค้าเหล่านี้เนี่ยไปสู่อีกหลายๆที่นะครับคอยติดตามนะ อีเวนต์รวมใจอีเวนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมี ช่องทางที่จะนำเสนอและก็แจ้งข่าวไปให้กับร้านค้าและก็ประชาชนทั่วไปทราบว่าโครงการเราเนี่ยจะเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับขอขอขอบคุณครับผม
นะคะ